สวัสดีครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ รับชมอยู่ที่นี่แล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านนะครับก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาที่ผมเตรียมมานะครับจะใช้เวลาคงไม่เกินสิบนาทีผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสรุปแล้วก็เสริมที่หัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนได้พูดเอาไว้อย่างน้อยสามข้อครับ ข้อที่หนึ่งในภาพย่อยนะครับมีเส้นแบ่ง ระหว่างคดีของพรรคก้าวไกลกับพรรคอื่นๆที่ถูกยุบมาในอดีต อันนั้นก็คือระเบียบของกกต.เองที่ผ่านเป็นกฎหมายเมื่อกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ไทยรักษาชาติหรือย้อนไปตั้งแต่ไทยรักไทย ไม่มีระเบียบ ข้อบังคับ กฎหมายของกกต.ในการรวบรวมพยานหลักฐานในการยุบพรรคพรรคก้าวไกล เป็นพรรคแรก ที่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลในคดีของเรากับคดีต่างๆที่ผ่านมาอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ก้าวไกลไม่เหมือนพรรคอื่นที่ถูกยุบในอดีตในภาพย่อย ข้อสองครับ ในภาพใหญ่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเกือบจะยี่สิบปีที่ผ่านมามีพรรคการเมืองถูกยุบไปทั้งหมดสามสิบสามพรรค มี นักการเมืองถูกตัดสิทธิ์ไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเก้าคนเป็นอย่างน้อย มีอยู่หนึ่งพรรคที่ รอดแล้วก็ถูกยกคำร้องเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม หรือประมาณสิบสี่ปีที่แล้วนะครับ คดีนั้นถูกยกคำร้องเป็นหนึ่งในสามสิบสี่พรรคนะครับมีสามสิบสี่พรรคที่เข้าสู่คดีสามสิบสามถูกยุบหนึ่งรอดพรรคนั้นถูกยุบพรรคนั้นรอดไม่ถูกยุบและยกคำร้องเพราะขบวนการยื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในทะเบียนตอนนั้นไม่ได้ทำตาม สิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ได้ให้ความเห็นกับคณะกรรมการ ในกรณีของพรรคก้าวไกลตามที่หัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ได้พูดไปแล้ว มีเส้นแบ่งคือกระบวนการในการพิจารณายุบพรรค ที่กกตไม่ได้ทำตามผมไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับรู้ข้อกล่าวหาไม่ได้มีโอกาสที่จะต่อสู้ไม่ได้มีโอกาสที่จะอธิบายให้กกตฟังซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ผมเสียไปเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้ากกตทำตามระเบียบที่ตัวเองออกมาเองเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมจะมีโอกาสได้อธิบายให้กกตได้เข้าใจ ได้โอกาสรับทราบแล้วก็ได้อธิบายไปว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกฎการแก้กฎหมายเป็นนโยบายนั้นกกตเองก็เคยยกคำร้องเพราะไม่เคยมีคนมาร้องไปแล้วนะครับรวมถึงพยานหลักฐานหลายๆชิ้นที่เดือนที่แล้วเรามีโอกาสได้ เช็คหลักฐานของทางฝั่งกกตเราก็เห็นว่ามีรูปภาพมีบุคคลที่ไปปรากฏอยู่ในรูปแบบของคดีที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้า กระบวนการที่เกิดขึ้นในการ ยุบพรรคมีเพียงหนึ่งพรรคที่รอดเพราะความไม่ชอบด้วยกฎหมายความไม่เป็นธรรมของ ระเบียบการยื่น การยุบพรรคของกกตทำให้เกิดการยกคำร้องได้ในกรณีของพรรคก้าวไกลก็รู้สึกว่าเสียโอกาสที่ไม่ได้มีโอกาสชี้แจงกับกกตและกกตก็ไม่ได้ทำตามระเบียบที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเด็นที่สามครับอยากจะขออนุญาตให้เครดิตกับการอ้างอิงข้อต่อสู้ทั้งเก้าข้อที่เราได้ทำมาตอนนี้ บุคคลที่หนึ่งที่อยากจะ ขอขอบพระคุณนะครับก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรพลนิติไกรพจน์นะครับที่ใน พยานหลักฐานที่เป็นพยานหลักฐานในรูปไม่ได้เป็นรูปแบบของวาจาก็จริงแต่เป็นหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอาจารย์สุรพลได้ พูด ได้เขียน ลงไปใน กระบวนการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านได้อ้างอิงถึงกระบวนการของ สหภาพยุโรปที่เรียกว่า Venice Commission Venice Commission นี่เป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรียกเกี่ยวกับความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญนะครับหรือเรียกว่า Constitution Justice มีอยู่เจ็ดข้อครับเมื่อปี สองพัน มีคนถามไปที่ Venice Commission หรือกรรมาธิการ Venice ว่าในการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะยุบพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยควรที่จะมีไกด์ไลน์ในการปฏิบัติตามอย่างไรนะครับซึ่งมีทั้งหมดออกมาเจ็ดข้อเจ็ดข้อนั้นก็กลายมาเป็น โดยที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับเจ็ดข้อนั้นก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งว่าการที่เราจะโดนยุบพรรคหรือไม่โดนยุบพรรคนั้นก็ควรที่จะมีบรรทัดฐานตามที่ Venice Commission ได้ได้อธิบายไว้ในเก้าข้อซึ่งทำมาตั้งแต่ปี สองพัน ก็คือเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วอาจารย์สุรพลท่านก็ได้กรุณาใช้ Venice Commission มาเป็นหลักการในการต่อสู้คดีนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะยุบไม่ยุบพรรคอะไรเนี่ยมันต้องมีไกด์ไลน์อย่างไรบ้างตามมาตรฐานยุโรปอ้างอิงที่สองก็ขออ้างอิงไปยังพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง The Reporters นะครับคือสื่อที่ผมได้มีโอกาสอ่านว่าท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีการแถลงข่าวเมื่อน่าจะสักเดือนที่แล้วว่าจะมีการประชุมศาลรัฐธรรมนูญเอเชียที่ประเทศไทยช่วงเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ตุลาการท่านก็ได้เชิญ Venice Commission หรือกรรมาธิการ Venice จากยุโรปมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตให้เครดิตแล้วก็ขอบพระคุณทั้งอาจารย์สุรพลแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่อธิบายให้ฟังว่าการที่ก่อนที่หัวหน้าชัยธวัฒน์จะมาแถลงได้แบบนั้นนะมี ที่มาที่ไปในการต่อสู้ยังไงมี legal basis หรือว่าหลักการทางกฎหมายในการต่อสู้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปอันนั้นคงเป็นการสรุปแล้วก็เสริมในสิ่งที่คุณชัยธวัฒน์ได้พูดแล้วก็ให้เห็นได้ภาพย่อยนะครับในการสู้คดียุบพรรคและภาพใหญ่ ในการสู้คดียุบพรรครวมถึงที่มานะครับในการ ใช้ หลักในการใช้กฎหมายในการอธิบาย รูปแบบในการต่อสู้คดีของเรานะครับ สำหรับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับคือการสรุปสุดท้ายในการแถลงการปิดคดีการสู้คดียุบพรรคก็คือพรรคก้าวไกลเห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้นเป็นการนำองค์ประกอบสองประการ กล่าวคือระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาดำรงอยู่ คู่กัน กลายเป็นระบอบการเมืองที่โดยหลักการแล้วอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ย่อมได้รับความคุ้มครองจากรัฐขณะเดียวกันก็มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐ ซึ่งมีรูปแบบของรัฐเป็นราชอาณาจักรโดยพระองค์ไม่ทรงใช้อำนาจ ทางการเมืองและการปกครองด้วยพระองค์เอง ด้วยเหตุนี้องค์พระประมุขของรัฐจึงดำรงความเป็นกลางทางการเมือง มีพระราชฐานะเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนผู้ใดจะละเมิดฟ้องร้องมิได้ การประสานสถาบันพระมหากษัตริย์กับระบอบประชาธิปไตยให้กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสามารถรักษาคุณค่าพื้นฐานของทั้งสององค์ประกอบอย่างสมดุล จึงเป็นโจทย์สำคัญของการทำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แน่นอนว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในแต่ละประเทศย่อมมีลักษณะไม่เหมือนกัน และไม่ได้มีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวการจัดระเบียบสังคมการออกแบบสถาบันทางการเมือง ระบบกฎหมาย วัฒนธรรม คุณค่าพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของแต่ละประเทศนั้นย่อมเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของสังคม ความพยายามที่จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวพัฒนาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ย่อมเป็นอันตรายต่อระบอบการปกครองของเรา เพราะจะทำให้สูญเสียความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับสมดุลใหม่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขทางสังคมที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย เสียโอกาสที่จะรักษาสิ่งเก่า และเชื่อมประสานกับสิ่งใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้ระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์แปลกแยกต่อกัน การปกปักรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจึงไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการใช้อำนาจกดปราบ ไม่ว่าจะเป็นการกดปราบโดยใช้กำลัง ไม่ว่าจะเป็นการกดปราบในนามของกฎหมาย มีแต่ต้องสร้างสมดุลให้ได้สัดส่วน เหมาะสมต่อยุคสมัยระหว่างระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้ระบอบนี้มั่นคงยั่งยืนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาและความยินยอมพร้อมใจของพี่น้องประชาชน ทว่าหลายปีที่ผ่านมา การนำประเด็นเกี่ยวกับความจงรักภักดีมากล่าวหาโจมตีกันในทางการเมือง นำไปสนับสนุนหรือเกี่ยวพันกับการทำรัฐประหาร ทั้งการทำรัฐประหารโดยกำลังทหารและโดยกฎหมาย รวมถึงการแสดงความจงรักภักดีอย่างล้นเกินเพื่ออำพรางการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนอย่างฉ้อฉลของคนบางกลุ่ม ประกอบกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางการเมืองตามยุคสมัย ได้กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการเมืองและความรู้สึกนึกคิดแบบใหม่ซึ่งสังคมไทยในอดีตอาจไม่คุ้นเคย แต่แทนที่ผู้มีอำนาจจะตระหนักถึงความผิดพลาดในอดีต และพยายามแสวงหากุศโลบายด้วยสติปัญญา เพื่อคลี่คลายแรงตึงเครียดในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของไทยและสร้างฉันทามติใหม่ที่สอดคล้องกับยุคสมัย กลับเลือกที่จะใช้อำนาจกดบังคับประชาชนมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีการบังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในลักษณะเข้มงวดรุนแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน สืบเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเล็งเห็นความจำเป็นที่จะเสนอให้ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยมีเจตนาที่จะฟื้นฟูสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปสร้างสมดุลใหม่ ที่ได้สัดส่วนระหว่างการคุ้มครองพระเกียรติยศแห่งองค์พระประมุขกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาดุลยภาพและความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงได้ มิใช่การบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน และหลักการคุณค่าพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย ในทางตรงกันข้าม การพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะต้องโอบรับความคิดเห็นที่ดำรงอยู่หลากหลาย ในสังคมอย่างมีภราดรภาพ มีการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อันเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ และมีความอดทนอดกลั้น ในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย กระบวนการทางประชาธิปไตย แก้ปัญหาความแตกต่างขัดแย้งในสังคมอย่างมีวุฒิภาวะ ด้วยวิธีการเสริมสร้างประชาธิปไตยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ภายใต้ร่มพระบารมีที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนโดยไม่แบ่งแยก จักเป็นการธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขให้ยืนยงสถาพรสืบไปเยี่ยงนานาอารยประเทศ และนี่คือเจตนาอันแท้จริงของพรรคก้าวไกล ขอบคุณครับ